มาแล้วจ้า คอนโดอะไรซ์ ไวบ์ เปิดใหม่ ราคาเริ่มต้นแค่ 2.2 ล้านบาทเท่านั้น อยู่ตำบลเทพกระษัตรี ห่างจากอนุสาวรีย์ถลางเพียง 1.3 กิโลเมตร ขนาดห้องมี 4 แบบให้เลือก ห้องสตูดิโอ 25-26 เซนติเมตร ห้อง One Bedroom 31-34 เซนติเมตร ห้อง Two Bedroom 58-73 เซนติเมตร ห้อง Two Bedroom Plus 91.62 เซนติเมตร มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน เพดานสูงถึง 2.7 เซนติเมตรเลยทีเดียว มี 3 ตึก 3 โซน สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์สามารถอยู่ตึก A ได้ค่ะ คอนโดอนุญาตให้ตึก A สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ พื้นที่ส่วนกลาง มีล็อบบี้ แผนกต้อนรับ มุมส่วนตัว ห้องสมุด ห้องประชุม สตูดิโอถ่ายทอดสด พื้นที่ทำงานร่วมกัน พื้นที่นั่งเล่น มีโซนสปอร์ตคลับ โยคะสตูดิโอ โซน HR สูง โซนสวรรค์เหล็ก มีสโมสรทางสังคม ห้องรับประทานอาหารแบบส่วนตัว และคิดส์คลับ คอนโดของเราเป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลาย ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และสัตว์เลี้ยง อาทิเช่น สระเด็ก สระว่ายน้ำ ลู่จ็อกกิ้ง สวน สถานที่นั่งเล่นพูดคุย อ่างจากุซซี่ สระน้ำชิลๆ ซาวน่าและอบไอน้ำก็มีเช่นกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยอื่นๆ ที่จอดรถชั้นใต้ดิน ที่ชาร์จ EV Community Mall Smart Locker ที่จอดรถมอไซค์